It's nobody's business but ours.
This is a one-shot thing.
มีหนังบางเรื่องที่ไม่ได้เพียงแค่ เล่า เรื่องความ
You know, it could be like this always.
รัก แต่มันพูดถึงความเงียบ
Yeah, how you miss things, you grab hold of us again, and we're dead.
ความกลัว และความทรงจำที่เจ็บ ปวด นี่คือหนึ่งในนั้น โบรคแบ็กเมาน์เทนหรือชื่อไทยว่า
Wish I knew how to quit.
หุบเขาเร้นรัก
Sometimes I miss you so much I can hardly stand it.
ฤดูร้อนปี 1963 เอนนิสเดลมากับแจ็คทวิสต์หนุ่มคาวบอยสองคน เดินทางมาทำงานเลี้ยงแกะบนภูเขาโบรกแบ็กในไวโอมิง ทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เมื่ออยู่กลางธรรมชาติอันเวิงว่าง2ต่อ2ความเงียบและความเหงา กลายเป็นสะพานที่เชื่อมใจพวกเขา เข้าหากัน
You know, it could be like this, just like this always.
Yeah, how do you figure that?
คืนนั้นในเต็นท์เล็กๆ ที่ลมหนาวพัดแรง จากเพื่อนร่วมงานกลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งเกินจะอธิบาย แต่ในยุคนั้น ความรักแบบนั้นคือสิ่งต้องห้าม มันเต็มไปด้วยความกลัวและการหลบซ่อน พอฤดูร้อนจบลง ทั้งคู่ก็ต้องแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตในโลกแห่งความจริง เอนนิสแต่งงานกับผู้หญิงชื่ออัลมา มีลูกและทำงานหาเช้ากินค่ำ แจ็คเองก็แต่งงานกับสาวฐานะดี มีลูกชายหนึ่งคน แต่ลึกๆแล้วหัวใจของทั้งคู่ไม่เคยลืมกัน เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็กลับมาพบกันอีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการนัดพบลับๆ ที่โบรกแบ็กเมาน์เทนสถานที่ที่เป็นเหมือนโลกใบเดียวที่พวกเขาได้เป็นตัวเอง ปีแล้วปีเล่า ความรักของพวกเขายังอยู่ตรงนั้น แต่โลกภายนอกไม่เคยเปลี่ยนตาม เอนนิสเป็นคนเงียบ เก็บทุกอย่างไว้ข้างใน แจ็คกลับเป็นฝ่ายที่โหยหา ต้องการมากกว่าการพบกันปีละครั้ง และเมื่อความต้องการไม่เท่า กัน
Guess so.
ความเจ็บปวดก็เริ่มก่อ ตัว
You and Alma, that's a life.
Oh, you shut up about Alma. This ain't her fault.
เมื่อโชคชะตาไม่เข้าข้าง ความรักก็ต้องจบลงอย่างไม่มีวันย้อนกลับ และในท้ายที่สุดเหลือเพียงเสื้อเชิ้ตสองตัวที่แขวนอยู่ด้วยกัน เสื้อที่เต็มไปด้วยกลิ่นของอดีต ความทรงจำและความรักที่ไม่มีใครรู้ โบรคแบ็กเมาน์เทน ไม่ได้เล่าแค่เรื่องของชายสองคนที่รักกัน แต่มันสะท้อนถึงทุกคนที่เคยรัก แต่ไม่มีโอกาสจะได้รักอย่างที่ใจต้องการ หนังเรื่องนี้คือบทกวีเงียบๆของความรัก ความสูญเสีย และการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แล้วคุณล่ะ เคยมีใครสักคนที่คุณอยากเลิกรัก แต่ทำไม่ได้ไหม ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วบอกความรู้สึกของคุณต่อเรื่องนี้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ